สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเล่นเกมบล็อก ฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยนะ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  กดไลค์ด้วย เดี๋ยวเดี๋ยว มาสอน โอ้ย เฮ้ยกดผิด โอเคมีโค้ดใหม่มาสอนได้เลยเราต้องรู้สึกก่อน เนี่ย คน เราจะมาสอนเอ้ยแมว คนเราจะมาสอนอันติอันนี้นะ ค่ะเขางงกันอันติอ่ะเดี๋ยวเราจะมาสอนกันครับว่าอันติมันใช้ยังไง อะไรเนี่ย ถ้ามัน อย่าแววอย่าอย่าอย่าขอร้องอย่าอ้วกตรงนี้ จะมาสอนอันตินะครับ ไปใช่ว่ายาย ตอนนั้นดูมวยที่ตะวันฉายแพ้ไปไงไม่รู้ โอ้อัดอยู่โอเค เนี่ยเหนื่อยเนี่ย ครับ เออ วันนี้วันนี้เราจะมาเกลียดอะไรพวกขาขายของ ฮะ อะไรอ่ะ เอ้า อะไรอ่ะ คนทูไม่ อะไรอ่ะอะไรอ่ะคนคน เฮ้ย ได้เวลาบล็อกกลับมาแล้ว กดแล้วมันกดแล้วมันกดแล้ว เตะหลอกทีแล้วก็เตะเข้าไปเตะ ไม่ Kiss me kiss me kiss me awakening no ดู โอ้ย Kiss me awakening no ชิบัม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  สวยเพื่อน เฮ้ยเขาจะมีจิตใจดีหรือเปล่าโอเคไม่ดีครับ เขาไม่ดีครับเขาเตะเองครับจังนี้ไม่เข้าแน่นอน เอาเพื่อ โอ้ยถอดรองเท้าดีกว่าไม่ไม่เกี่ยว เพื่อนกูอยากคุยดิ เอ้ย โฟ โอ้ยบลา โอ้ยบลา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 
อันนี้อ่านได้ไงอ่านอ่านเป็นเปล่าเนี่ย ตัวสีแดง
ชีวิตอะไรไม่รู้ <laughs> อ่านไม่เป็นชีวิตอะไรบลาบลาบลาไม่รู้ Give me เขาไม่มีจิตใจดีเลยเขามาใช้เลยแล้วเราจะส่งให้เขานะ อือเอาวัน กิมมี่จริง กิมมี่ซัมฮาเองจริง เล่นมาเป็นหนึ่งปี กิมมี่ซัมฮาเองจริง ช้าไปช้าไป โอ้ยโคตรเล็กเลย มันเป็นท่าหมุนแล้วก็ส่ง ตรงนี้ โกกากมากเลยนะตอนนี้โกโคตรกาก บอกแม่งยังดีกว่า ที่แท้ก็กดปิด skill ได้อีก อือหือ ว้า เกือบเข้าเร็ว
聞いてる、潔。
อิตระอิสกิ สิปิโกบอล
四角、オフザボール。
โฟหมดแล้วเนี่ย ใคร โอ้ยเว้ย
おい、潔。
อ่ะมันมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสอนเดี๋ยวสอนเดี๋ยวสอน สอนมันจะเป็นวันทูวันทูวันทู เขาใช้กันไม่เป็น ผมใช้เป็นโปรเลเยอร์เพื่อได้ ลาบ ลาบ เนี่ยวันวัน เอาแม่งไม่มีเพื่อนส่งอ้อเนี่ยมันจะเป็นวันแล้วก็จะเป็นทูอ่ะ ถ้าผม แล้วมันก็เป็นการ แล้วแล้วทีนี้และทีนี้มันจะส่งให้เราเออใช่ไหม มอนเตอร์เหรอเกมมัน หยุดการไหลของพวกอ๋อเอเอซากิเกเก โอ้ยเอซากิ เอาฮะ เอาฮะ โอ้ย ไปนั่งทำอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะโอเค สวยส่งมาดิอย่าอีโก้อย่าอีโก้อย่าอีโก้ส่งมาอย่าอีโก้ โอ้ยเกือบเข้าแล้ว โอ้ยติดติดไปติดมาแม่งไม่เข้า โอ้ยเสียบไม่เข้านะ กินอะไรอ่ะ เจียวแววกินอะไรอ่ะ โอ้ย จะแพ้ไม่ได้เราเป็นเกย์ซูเปอร์แมน อาวาดินอยู่ไม่ชื่อซูเปอร์แมน เออเสียบแบบตึงๆครับ โฟนากิมันไม่ได้ช่วยอะไรแม่งเลยนะ มันต้องใช้คู่กับ อ้าวทำอะไรอ่ะ ทำอะไรเสียง เตะ มันเสียบกลัวได้ไหมอ่ะ ทำไรอ่ะ อุ้ยดูมันเนี่ย อุ้ยขอชนะสักตาหนึ่งอ่ะ อ่ะเหลือคนเดียวเลยเหลือสองคน ไม่มีเพื่อนส่งครับ เสียบ เสียบไม่โดนสักที มันไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะ สวยเพื่อน มันจะจะปิดอันนี้เลยเหรอ เตะไม่เข้าแน่นอนเชื่อดิ นั่นนั่นนั่น เย้ สกีบดี้ อกหักรักมาโบสมาโบสมาโบใช่สวัสดีฮะ ก็เก่งอ่ะ สกีแบบแบบสกีแบบแบบบอดี้ดีดีเก่งเก่งเก่งสกีแบบ I am at magic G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  and boom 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 ชิคบอมชิคบอมชิโอเคไปไปไปเออไปเลยไปเลย ทำไมน่ารัก เออไปเลยไปเลยอย่าเบื่อไปเลยไปเลย นำแล้วมีบุตรแค่มีใครขยับเป็นกี แจก โอ้ยกู กูอะไรเนี่ย เดี๋ยวผมเองต้องลากเดี่ยวเข้าไปเลยลากไถ ไปไปไปเอาไม่เตะ โอ้ย เดี๋ยวนี่ Yes sir เราต้องทำแบบนี้พาร์ทเหรอ เพื่อน เพื่อน อะไรเนี่ย perfect pass ดิ แต่มันก็โดนสไลด์นะ เพื่อนเนี่ยขอดิ เพื่อนเกย์ขอสารเลวเฮลเฮล เฮลซื้อ อุ้ยฮะฮะ โอ้ยโอ้ย ถ้าเต็ง คนดูนะมีคนดูนะมึง ไม่เลย เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย วันเพื่อนนะ วัน อันนี้คือแบบมันนานเกินไป เพื่อนเราต้องมีโกน ก็ส่งมาแล้วแล้วก็ชิคาโต้เลยเข้าไปดูอ่าไม่ใช่ เนี่ยมันอันติมันจะเป็น อ้าวจะไล่ไม่โดนเหรอฮะ กูฝั่งนู้นโคตรเหนียว ลีนะโคตรเหนียว มันต้องเตะโค้งๆถึงจะเข้า เบี้ยวมาก วิสกาวิสเก เตะตูด หมอหมอเบรนสเปโตโบ ลาลันอี โอชินี ฮะ เสียบเข้าไป ไม่โดนครับเสียบไม่โดนครับ ก็นี่เป็นไม่ต้องไป แชม แชม ถือไปเลยละหาคนใหม่ เออฮะเออฮะ สกีบิดี้ไปแล้วเด้อสกีบิดี้อกหักแล้ว